ใครไม่ชอบคอนโดเก่าคอนโดแก่อายุ 30 ขวบเลื่อนผ่านไปได้เลยจ้าเพราะน้องเพิ่งอายุครบปีนี้เองอ่ะ ได้ทุกอย่างตามรูปย้ำว่าได้ทุกอย่างตามรูป เพียง 500,000 ต้นๆเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นที่ 2,000 กว่าบาท พิกัดบิ๊กซีอ้อมใหญ่ค่ะ ดูสิมีเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower ตู้สุขภัณฑ์ใหม่ครบเซ็ตค่ะ ใครสนใจแวะเข้ามาดูมาชมสามารถซื้อเงินสดหรือยื่นกู้ได้เลย พร้อมให้คำปรึกษาทุกอย่างนะคะเจ้าของขายเองยินดี พร้อมบริการค่ะ สนใจแวะเข้ามาได้เลยนะ ห้องนี้ระเบียงกว้างขวางอยากทำอะไรก็จัดเต็มไปเลยค่ะ เครื่องซักผ้าอันนี้ก็ให้นะของใหม่อย่างอ้องอ้องใครสนใจทักมาได้เลย 0993106463 นุ่นเจ้าของขายเองค่ะ อันนี้อยู่ชั้นแบบติดถนนเพชรเกษมใกล้บิ๊กซีอ้อมใหญ่ค่ะ ติดถนนใหญ่จริงๆไม่ได้โม้เดี๋ยวจะพาไปดู มาเริ่มออกรถกัน นี่ไงคะ เจอถนนใหญ่แล้ว ถนนเพชรเกษมเพชรเกษม 97-2 เข้าออกได้2ทางนะ